คุณคิดว่าแม่ของคุณจะ
Help!
อ่อนแอ
We need help in here.
แต่เธอ กำลังแกล้งอัมพาต
Please, someone help!
และเมื่อคุณได้ยินสิ่งที่ลูกๆพูด ทุกอย่างกลับพลิกผันทันที ความลับในครอบครัวถูกเปิดเผย ใครคือผู้ควบคุมเกมนี้จริงๆ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณชักและคิดไม่ถึงจนวินาทีสุดท้าย แม่แกล้งทำเป็นอัมพาตนอนอยู่บนเตียง ห้องเงียบสงัดมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอกตอก แสงแดดลอดผ่านม่านบางๆทำให้ลำตัวแม่เป็นเงาเลือนลาง ทุกครั้งที่ลูกๆเดินเข้ามาแม่ก็แกล้งสะดุ้งเล็กน้อย ราวกับกลัวว่าพวกเขาจะจับได้ ลูกชายคนโตนั่งลงข้างเตียง เขามองแม่ด้วยสายตากังวล แม่พยายามกลั้นรอยยิ้มที่มุมปาก เสียงหายใจของแม่แผ่วเบาแต่เรียบร้อย ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกตรวจสอบด้วยความระแวดระวัง ลูกสาวคนเล็กเอื้อมมือมาจับแขนแม่ แม่ทำท่าตกใจเหมือนจะร้องไห้ แต่ในใจกลับตื่นเต้นไม่หยุด เพราะคำพูดต่อไปของลูกทั้งสองอาจเปลี่ยนทุกสิ่ง ลูกชายพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่หนักแน่น เขาพูดเรื่องมรดกเรื่องทรัพย์สินและการจัดการเงินทั้งหมด ลูกสาวเสริมว่าพวกเขาอยากให้ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แม่รู้ทันทีว่าถึงเวลาที่ต้องทำอะไรบางอย่าง เธอต้องรีบเรียกทนาย แต่ก่อนที่แม่จะลุกขึ้น ลูกชายหัวเราะเย็นชาและบอกเรื่องที่แม่ไม่คาดคิด มันทำให้หัวใจแม่เต้นแรงจนแทบหลุดออกมา อาการอัมพาตที่แกล้งไว้แทบจะสูญไป ความตึงเครียดในห้องเหมือนจะหน่วงทุกลมหายใจ แม่ลอบมองลูกทั้งสอง รู้ว่าทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาแฝงความลับ ความเงียบกลับมาครอบงำ แต่ครั้งนี้มันหนักหน่วงและน่ากลัวกว่าเดิม เสียงนาฬิกาติ๊กต๊อกดังขึ้นในหัวใจแม่ แม่คิดได้ทันที ต้องรีบติดต่อทนายก่อนที่จะสายเกินไป แต่ก่อนที่เธอจะคว้าโทรศัพท์ ลูกสาวพูดอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันเป็นคำพูดที่ทำให้แม่ชักถึงขั้วหัวใจ คำพูดของลูกสาวทำให้แม่แข็งทื่อ น้ำเสียงเย็นเยียบเหมือนมีมีดคมแทงเข้าหัวใจ แม่คิดว่าพวกเราจะไม่รู้เรื่องจริงหรือลูกสาวกล่าวอย่างเย็นชา แม่พยายามกลั้นลมหายใจ แต่ร่างกายที่แกล้งอัมพาตแทบจะตอบสนองโดยอัตโนมัติ ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจ แม่เห็นทุกการเคลื่อนไหวราวกับเวลาหยุดหมุน มือของลูกชายกวาดผ่านโต๊ะข้างเตียง หยิบเอกสารบางอย่างออกมา แม่รู้ทันทีว่าสิ่งนั้นคือเอกสารมรดกพินัยกรรม เสียงหัวใจแม่เต้นแรงจนเกือบจะระเบิด ความตึงเครียดในห้องเหมือนจะทำให้อากาศหนืดขึ้น แม่ลอบมองลูกๆทั้งสอง พวกเขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่เพียงแต่เป็นลูกที่เธอรัก แต่ยังเป็นคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจที่สุด แม่ตัดสินใจรวบรวมความกล้า เธอพยายามขยับมือและเรียกชื่อทนาย เสียงที่ออกมาสั่นเครือแต่ชัดเจน ทนายต้องรีบ ลูกชายและลูกสาวหันมามอง สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แม่รู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลผ่านร่างกาย ความอัมพาตที่เธอแกล้งไว้หมดไปทันที แต่ความตึงเครียดไม่ได้ลดลง มันกลับเพิ่มพูนจนแทบหายใจไม่ออก ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เหมือนจะวัดใจว่าแม่จะทำอะไรต่อไป แม่กวาดสายตามองรอบห้อง ทุกสิ่งที่เคยปลอดภัยกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด แสงแดดที่ลอดม่านทำให้เงาของลูกๆยาวและบิดเบี้ยว เสียงนาฬิกาและลมหายใจของทุกคนผสมกันเป็นเสียงที่น่ากลัว แม่รู้ทันทีว่าเวลาของการตัดสินใจมาถึงแล้วแม่ค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง ทุกกล้ามเนื้อสั่นระริกแต่สายตาเธอมั่นคง ลูกชายและลูกสาวก้าวถอยหลังเล็กน้อย เหมือนไม่คาดคิดว่าแม่จะเคลื่อนไหวได้ แม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วสั่นแต่เธอยังคงพิมพ์เบอร์นายอย่างรวดเร็ว เสียงห้องเงียบสนิท ทุกคนรู้ว่าคำสั่งของแม่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง ลูกสาวพูดอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเย็นชา แม่คิดว่าเราจะยอมให้ทุกอย่างง่ายๆหรือ แม่ยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของความอ่อนแอ มันคือรอยยิ้มของคนที่เตรียมพร้อมต่อสู้ โทรศัพท์เริ่มดังขึ้น แม่กดลำโพงแล้วรอเสียงทนาย ความตึงเครียดในห้องพุ่งสูงขึ้นราวกับไฟที่กำลังลุกลาม ลูกชายพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่แม่ยกมือขึ้นเบาๆ เพียงครั้งเดียวก็ทำให้ทั้งสองเงียบสนิท แม่พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกอย่างจะถูกตรวจสอบตามกฎหมาย ลูกทั้งสองสบตากัน ความประหลาดใจและความวิตกปรากฏบนใบหน้า แม่รู้ว่าพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าเธอจะเข้มแข็งขนาดนี้ สายตาแม่จับจ้องไปที่เอกสารที่ลูกหยิบขึ้นมาก่อนหน้า แม่รู้แล้วว่าเวลาของการเปลี่ยนเกมมาถึง ไม่ใช่แค่คำพูด แต่ทุกการกระทำของแม่ต่อจากนี้จะทำให้ทุกคนต้องเคารพ เสียงนาฬิกาและแสงแดดยังคงวนรอบตัว แต่สำหรับแม่ทุกวินาทีคือชัยชนะที่กำลังมา ลูกๆยืนเงียบ ไม่มีใครขยับ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความระแวดระวัง แม่กดโทรศัพท์ส่งสัญญาณให้ทนายเข้ามา ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันที ความอำนาจและความลึกลับในครอบครัวเปลี่ยนไป แม่ไม่ใช่คนอ่อนแออีกต่อไป เธอคือผู้ที่ควบคุมเกมทั้งหมด และทุกคนรู้ดีว่า หลังจากวันนี้ ไม่มีใครในห้องนี้สามารถมองแม่เหมือนเดิมได้อีก เสียงโทรศัพท์ก้องขึ้นอีกครั้ง แม่กดลำโพงและรอฟังเสียงทนาย หัวใจเต้นแรงแต่เธอยังคงสงบ ลูกชายและลูกสาวยังคงยืนเงียบ เหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ ทนายตอบสายทันที แม่เริ่มอธิบายทุกอย่างอย่างชัดเจน เรื่องเอกสารเรื่องมรดกและความตั้งใจของลูกๆ ทุกคำพูดของแม่ชัดเจนและหนักแน่นทำให้ทั้งสองเริ่มเคลื่อนไหวด้วยความตื่นตระหนก แม่วางสายชั่วครู่ และมองลูกๆอย่างนิ่งเฉย ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือกฎหมายแล้ว คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางห้อง ความเงียบกลับมาแต่หนักแน่นยิ่งกว่าเดิม ลูกชายพยายามเดินเข้าใกล้แม่ แต่แม่ลุกขึ้นเต็มความสูง สายตาของเธอแข็งแรงและเด็ดขาด ลูกสาวสะดุ้งและถอยไปอีกก้าว พวกเขาเพิ่งตระหนักว่าความอำนาจไม่ใช่ของใคร แต่เป็นของแม่คนเดียวในตอนนี้ แม่ค่อยๆก้าวไปที่หน้าต่าง แสงแดดสาดเข้ามาทำให้เงาของเธอยาวและน่ากลัว เธอหันมาสบตากับลูกทั้งสอง ไม่ว่าจะทำอะไรต่อไป ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย น้ำเสียงแม่เย็นชาแต่ทรงพลัง ลูกทั้งสองรู้ว่าไม่มีทางหักหลังเธออีก ในที่สุด ความอัมพาตที่แกล้งไว้หมดสิ้น ความตึงเครียดที่กดทับห้องค่อยๆคลายตัว แต่ทุกคนรู้ดี หลังจากวันนี้ ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป และแม่คือผู้ควบคุมเกมทุกอย่าง เสียงนาฬิกายังคงเดินติ๊กตอกตอกแต่ทุกก้าวเดินในบ้านนี้ เต็มไปด้วยความระแวดระวัง แม่ยืนสง่างาม ทุกสายตาจ้องมาที่เธอ และทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน ในขณะนั้น แม่ตระหนักว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะโชค แต่เพราะความเข้าใจและความรอบคอบ เธอพร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และครอบครัวนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แม่ยืนอยู่กลางห้อง สายตาจับจ้องลูกทั้งสอง ทุกการหายใจของพวกเขาถูกสังเกตอย่างละเอียด แม่รู้ว่าพวกเขาเริ่มไม่มั่นใจ ลูกชายพยายามพูดขึ้น แต่เสียงเขาสั่นเครือ แม่เราคิดว่า แม่ยกมือขึ้นเพียงเล็กน้อย เพียงการเคลื่อนไหวเดียวก็ทำให้เขาหยุดทันที ความตึงเครียดกลับมาครอบงำ เหมือนมีไฟลุกโชนในห้อง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดัน แม่รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาด เธอหันไปหยิบเอกสารมรดกอีกชุด วางไว้ตรงกลางโต๊ะ แสงแดดสาดผ่านหน้าต่างทำให้เอกสารนั้นสะท้อนเงาวาววับ ลูกสาวก้าวถอยหลังด้วยความประหลาดใจ เธอไม่เคยคิดว่าแม่จะกล้าเปิดเผยอะไรขนาดนี้ แม่พูดช้าๆและชัดเจน ทุกอย่างจะถูกตรวจสอบ และทุกคนจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตน น้ำเสียงเย็นชาแต่ทรงพลังทำให้ทั้งสองตกตะลึง ไม่มีใครกล้าเถียง แม่หยิบโทรศัพท์อีกครั้ง โทรเรียกทนายเพื่อยืนยันเอกสารทุกฉบับ ความอำนาจในห้องเพิ่มขึ้นทันตา ลูกทั้งสองรู้ดีว่าไม่มีทางหักหลังแม่ได้อีก เงียบสงัดครอบงำห้อง แม้เสียงนาฬิกาติ๊กต๊อกยังเหมือนดังก้องในใจ แม่ยืนสง่างาม พร้อมรับมือทุกการเคลื่อนไหว ความอัมพาตที่แกล้งไว้หายไป ความกลัวที่ลูกทั้งสองเคยมีเริ่มปรากฏ แม่มองลูกๆด้วยสายตาที่แน่วแน่ หลังจากวันนี้ ไม่มีใครในบ้านนี้จะเหมือนเดิมอีก คำพูดนั้นสะท้อนทุกมุมห้อง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัว ลูกชายและลูกสาวสบตากัน ทั้งสองรู้ดี พลังที่เคยอยู่ในมือพวกเขา ตอนนี้ถูกแม่ควบคุมทั้งหมด แม่คือผู้กำหนดทุกอย่าง และไม่มีใครสามารถโต้กลับได้ ความเงียบกลับมาครอบงำ แต่คราวนี้หนักแน่นและน่ากลัว แม่ยืนอยู่กลางห้อง พร้อมที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง และครอบครัวนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปแม่ก้าวไปใกล้หน้าต่าง แสงแดดสาดกระทบหน้าทำให้สายตาของเธอเฉียบคมและเย็นเยือก ลูกชายและลูกสาวยืนตัวแข็ง พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนมีสายใยลึกลับควบคุมทุกการเคลื่อนไหว แม่ค่อยๆหยิบแฟ้มเอกสารอีกชุด เปิดออกช้าๆ แต่ละหน้าสะท้อนความลับที่ลูกๆไม่เคยเปิดเผย ลูกสาวสะดุ้งและก้าวถอยหลัง ลูกชายกำมือแน่นรู้ดีว่าแม่กำลังอ่านทุกความจริง แม่พูดช้าๆ แต่คำพูดเต็มไปด้วยอำนาจ ทุกสิ่งที่พวกเธอคิดว่าจะปิดซ่อนไว้ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าแล้ว ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ลูกชายพยายามฝืนยิ้ม แต่สายตาที่แม่จ้องมองทำให้เขาพูดไม่ออก แม่ยกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง กดเรียกทนายทันที เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้อง เหมือนสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนเกม ลูกสาวพยายามถามเสียงเบา แม่เราจะทำยังไง แม่ยักไหล่เล็กน้อย สายตาเย็นเยือกและเด็ดขาด ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในกฎหมาย และไม่มีใครสามารถทำอะไรโดยไม่ถูกตรวจสอบ ความตึงเครียดในห้องพุ่งสูงสุด ทั้งสองยืนตัวแข็ง ไม่กล้าขยับ ความอัมพาตที่แม่แกล้งไว้หายไป แต่ความกลัวและความระแวดระวังเกิดขึ้นแทนที่ แม่วางสายและมองลูกทั้งสอง น้ำเสียงของเธอมั่นคง หลังจากวันนี้ พวกเธอจะต้องเคารพกฎ และทุกการกระทำจะถูกบันทึกไว้ ลูกชายและลูกสาวสบตากัน รู้ดีว่าเกมของครอบครัวเปลี่ยนไปแล้ว พลังอยู่ในมือแม่ และไม่มีใครสามารถโต้กลับได้ ความเงียบในห้องไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ไม่มีใครคาดคิด แม่ยืนสง่างาม สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอชัดเจนและควบคุมได้ และครอบครัวนี้จะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก แม่ค่อยๆเดินกลับไปที่เตียง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลัง ลูกชายและลูกสาวยังคงเงียบ เหมือนถูกตรึงด้วยสายตาแม่ แม่หยิบเอกสารที่พวกเขาคิดว่าปกปิดไว้ เปิดออกตรงหน้า รายละเอียดทุกข้อทุกบรรทัดชัดเจน ลูกสาวหน้าแดงขึ้น ลูกชายกัดฟันแน่น แม่พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกสิ่งที่พวกเธอซ่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือปิดบังอีก เสียงห้องเงียบสนิท ทุกคนจับใจความคำพูดนั้น แม่วางเอกสารลงบนโต๊ะและหยิบโทรศัพท์อีกครั้ง กดเรียกทนายทันที เสียงสายตอบรับเข้ามา เหมือนสัญญาณเริ่มต้นของการจัดการทุกเรื่อง ลูกชายพยายามจะพูดอะไร แต่แม่ยกมือขึ้นเพียงครั้งเดียว เขาหยุดทันที ลูกสาวตัวสั่น พวกเขารู้ดีว่าแม่อยู่เหนือกว่าพวกเขาทุกอย่าง แม่พูดต่อ หลังจากวันนี้ ไม่มีใครในบ้านนี้จะทำอะไรโดยไม่ถูกตรวจสอบ ทุกการกระทำจะมีผลตามกฎหมาย ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้หนักแน่นและน่ากลัวกว่าเดิม สายตาของแม่จับจ้องลูกทั้งสอง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวดระวัง และความกลัว แม่รู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนภายในตัว อาการอัมพาตที่แกล้งไว้หมดสิ้น แต่ความตึงเครียดในห้องกลับเพิ่มขึ้น เพราะทุกคนรู้ดี หลังจากนี้ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป แม่ยืนสง่างามกลางห้อง สายตาเย็นเยือกแต่มั่นคง ทุกการเคลื่อนไหวถูกสังเกต ทุกคำพูดมีน้ำหนัก และครอบครัวนี้จะต้องปรับตัวตามความจริงที่เธอควบคุม เสียงนาฬิกาติ๊กต็อกยังคงก้อง แต่สำหรับแม่ ทุกวินาทีคือชัยชนะ และทุกคนรู้ดีว่า หลังจากวันนี้ ไม่มีใครในบ้านนี้จะกล้าเถียงหรือท้าทายเธออีกแม่ค่อยๆนั่งลงบนเตียงอีกครั้ง สายตาแม่ยังคงจับจ้องลูกทั้งสองอย่างไม่ลดละ ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน ลูกชายเริ่มเหงื่อตก ลูกสาวกัดริมฝีปากแน่น ทั้งสองรู้ดีว่าความลับที่เคยซ่อนไว้ ตอนนี้ไม่สามารถปกปิดได้อีก แม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง ยืนยันทุกเอกสารกับทนาย เสียงทนายชัดเจนและมั่นคง เหมือนเป็นสัญญาณว่ากฎหมายอยู่ข้างแม่ แม่ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง สายตาของเธอเย็นเยียบ แต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด หลังจากวันนี้ ทุกการกระทำของทุกคน จะถูกตรวจสอบและไม่มีข้อยกเว้น ลูกชายและลูกสาวสบตากัน ไม่กล้าแม้แต่จะพูด ความเงียบเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความประหม่าแม่ยืนสง่างาม พร้อมจะจัดการทุกสถานการณ์ แสงแดดสาดเข้ามาทำให้เงาแม่ยาวขึ้นบนพื้น เหมือนเตือนทุกคนในห้องว่า พลังและความลับทั้งหมด ตอนนี้อยู่ในมือแม่ ไม่มีใครสามารถโต้กลับได้อีก แม่หยิบแฟ้มเอกสารชุดสุดท้าย วางไว้ตรงกลางโต๊ะทุกหน้าที่เปิดออก เผยความจริงที่ลูกๆไม่เคยคิดว่าจะถูกเปิดเผย พวกเขาอึ้ง ความกลัวแล่นเข้าสู่หัวใจจนแทบหยุดหายใจ แม่ถอนหายใจลึก แต่รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มของผู้ชนะ ผู้ที่เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ และครอบครัวนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงนาฬิกาติ๊กต๊อกดังชัด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวดระวัง และแม่รู้ดีว่า หลังจากวันนี้ เธอคือผู้ควบคุมทุกสิ่งในบ้านนี้อย่างแท้จริงแม่หันมาสบตากับลูกชายและลูกสาวอีกครั้ง สายตาของเธอเย็นเยือกแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกอย่างตอนนี้อยู่ในกฎหมาย และไม่มีใครสามารถทำอะไรโดยไม่ถูกตรวจสอบ ลูกชายตัวแข็ง ไม่กล้าขยับ ลูกสาวยืนเงียบ พวกเขารู้ดีว่าคำพูดของแม่ไม่ใช่คำขู่ แต่นี่คือความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับ แม่เดินไปรอบๆห้อง แต่ละก้าวทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ทุกสายตาของลูกๆตามทุกการเคลื่อนไหว เหมือนแม่สามารถมองทะลุทุกความคิด แม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง ยืนยันเอกสารและสัญญาณกับทนาย เสียงปลายสายชัดเจน เหมือนย้ำว่าอำนาจอยู่ในมือแม่ทั้งหมด แม่หยุดอยู่กลางห้อง แสงแดดสาดผ่านหน้าต่างทำให้เงาของเธอยาว ราวกับเตือนทุกคนว่า แม่คือผู้ควบคุมทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถโต้กลับได้อีก ลูกชายและลูกสาวสบตากัน พวกเขารู้ว่าเกมเปลี่ยนไปแล้ว ความกล้าและอำนาจที่เคยมี ตอนนี้ถูกแม่ครอบงำทั้งหมด และพวกเขาไม่สามารถทำอะไรโดยไม่ถูกตรวจสอบ แม่หันไปมองเอกสารอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มของผู้ชนะ ผู้ที่เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ และผู้ที่จะควบคุมทุกความจริงในครอบครัวนี้ เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กต๊อก แต่สำหรับแม่ ทุกวินาทีคือชัยชนะ ทุกลมหายใจในห้องเต็มไปด้วยความระแวดระวัง และความตึงเครียดที่ไม่เคยลดลง แม่รู้ดี หลังจากวันนี้ ไม่มีใครในบ้านนี้จะกล้าเถียงหรือท้าทายเธออีก ครอบครัวนี้จะต้องปรับตัวตามความจริง และแม่คือผู้กำหนดทุกอย่างแม่หยุดยืนกลางห้อง เงาของเธอทอดยาวบนพื้นไม้ ทุกสายตาของลูกชายและลูกสาวจับจ้องเธอ พวกเขารู้แล้วว่าทุกการกระทำและคำพูด ไม่อาจซ่อนจากแม่ได้อีก แม่ค่อยๆก้าวไปที่โต๊ะหยิบเอกสารชุดสุดท้ายขึ้นมา แต่ละหน้าเปิดเผยความจริงที่พวกเขาคิดว่าจะปิดซ่อน ลูกสาวสะดุ้งและก้าวถอยหลัง ลูกชายกำมือแน่นรู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางเลือก แม่วางเอกสารตรงหน้า น้ำเสียงเย็นชาและมั่นคง ทุกอย่างตอนนี้อยู่ภายใต้กฎหมาย และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ลูกชายพยายามจะพูด แต่คำพูดติดคอ ลูกสาวตัวสั่น พวกเขาเห็นความจริงอย่างชัดเจน และไม่สามารถปฏิเสธมันได้ แม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง ติดต่อทนายเพื่อยืนยันเอกสารทุกฉบับ เสียงปลายสายชัดเจน เหมือนเป็นการย้ำว่าอำนาจและความยุติธรรมอยู่ในมือแม่ แม่หันไปมองลูกทั้งสอง สายตาเย็นเยือกแต่เต็มไปด้วยอำนาจ หลังจากวันนี้ ทุกสิ่งจะต้องดำเนินไปตามกฎหมาย และพวกเธอจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว ลูกชายและลูกสาวสบตากัน รู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางหักหลังแม่ได้อีก แม่ถอนหายใจลึก และรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มของผู้ชนะ ผู้ที่เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ และผู้ที่ควบคุมความจริงทั้งหมดในครอบครัวนี้ เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กต๊อก แต่สำหรับแม่ ทุกวินาทีคือชัยชนะ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวดระวัง และหลังจากวันนี้ ไม่มีใครในบ้านนี้จะกล้าเถียงหรือท้าทายเธออีก แม่ยืนสง่างามกลางห้อง สายตาเย็นเยือก ทุกการเคลื่อนไหวชัดเจนและเด็ดขาด และครอบครัวนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แม่ค่อยๆนั่งลงบนเตียงอีกครั้ง แต่สายตายังคงจับจ้องลูกทั้งสอง ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน ลูกชายและลูกสาวสบตากัน พวกเขารู้แล้วว่าเกมในบ้านเปลี่ยนไป ทุกความลับทุกการกระทำตอนนี้ถูกเปิดเผยและถูกควบคุมโดยแม่ แม่หยิบแฟ้มเอกสารชุดสุดท้าย วางตรงกลางโต๊ะ เอกสารทุกหน้าเผยความจริงที่ลูกๆคิดว่าจะซ่อนไว้ ลูกสาวตัวสั่น ลูกชายกำมือแน่น พวกเขาไม่มีทางเลือก แม่พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ หลังจากวันนี้ ทุกสิ่งจะต้องดำเนินไปตามกฎหมาย และพวกเธอจะต้องรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของตนเอง ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว ทุกสายตาจับจ้องแม่ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวดระวัง แม่ถอนหายใจลึก และรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มของผู้ชนะ ผู้ที่เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ และผู้ที่ควบคุมความจริงทั้งหมดในครอบครัว เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอก แต่สำหรับแม่ ทุกวินาทีคือชัยชนะ และทุกคนในบ้านรู้ดี หลังจากวันนี้ ไม่มีใครกล้าเถียงหรือท้าทายเธออีก แม่ยืนสง่างาม ทุกการเคลื่อนไหวชัดเจนและเด็ดขาด สายตาเย็นเยือก แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และครอบครัวนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปแม่เดินช้าๆรอบห้อง สายตาของเธอยังคงจับจ้องลูกชายและลูกสาว ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำอำนาจของเธอ ลูกทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น แม่หยิบแฟ้มเอกสารชุดใหญ่ขึ้นมา วางตรงกลางโต๊ะอย่างระมัดระวัง เอกสารแต่ละหน้าสะท้อนความจริงที่ลูกๆไม่เคยคิดว่าจะถูกเปิดเผย ลูกสาวตัวสั่น ลูกชายกัดฟันแน่น พวกเขารู้ว่าไม่มีทางหลบเลี่ยง แม่พูดช้าๆและชัดเจน ทุกสิ่งที่พวกเธอคิดว่าจะซ่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือปกปิดอีก ความเงียบครอบงำห้อง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว แม่ยกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง ติดต่อทนายเพื่อยืนยันเอกสารทุกฉบับ เสียงปลายสายชัดเจน เหมือนสัญญาณยืนยันว่าอำนาจอยู่ในมือแม่ทั้งหมด แม่หันไปมองลูกทั้งสอง สายตาเย็นเยือกแต่มั่นคง หลังจากวันนี้ ทุกการกระทำของทุกคน จะถูกตรวจสอบและไม่มีข้อยกเว้น ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด ลูกชายและลูกสาวสบตากัน รู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางหักหลังแม่ได้อีก ความกลัวและความระแวดระวังเข้าครอบงำ ความอัมพาตที่แม่แกล้งไว้หมดไป แต่ความเข้มแข็งและอำนาจของเธอเด่นชัด แม่ถอนหายใจลึก รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มของผู้ชนะ ผู้ที่เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ และผู้ที่ควบคุมความจริงทั้งหมดในครอบครัวนี้ เสียงนาฬิกาติ๊กต๊อกดังชัด แต่สำหรับแม่ ทุกวินาทีคือชัยชนะ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระแวดระวัง และทุกคนในบ้านรู้ดี หลังจากวันนี้ ไม่มีใครกล้าเถียงหรือท้าทายเธออีก แม่ยืนสง่างาม สายตาเย็นเยือก ทุกการเคลื่อนไหวชัดเจนและเด็ดขาด และครอบครัวนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากทุกความตึงเครียดผ่านไป แม่ค่อยๆนั่งลงบนเตียง สายตาของเธอยังคงจับจ้องลูกชายและลูกสาว แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความสงบและมั่นคง ลูกชายและลูกสาวเงียบ พวกเขารู้แล้วว่าความลับทั้งหมดถูกเปิดเผย และทุกการกระทำจะอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่มีทางหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธ แม่ถอนหายใจเบาๆ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มของผู้ที่รู้ตัวว่าชนะโดยไม่ต้องใช้กำลัง แต่ชนะด้วยความเฉลียวฉลาดและความรอบคอบ เธอมองลูกทั้งสองด้วยสายตาอบอุ่นผสมความเข้มแข็ง จากนี้ไป ทุกคนในครอบครัวนี้จะต้องซื่อสัตย์และเคารพความจริง ความตึงเครียดในห้องค่อยๆคลายลง แสงแดดสาดเข้ามาทำให้ห้องอบอุ่นขึ้น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความสงบ แต่ก็แฝงความระแวดระวังอยู่เสมอ แม่ยืนขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสง่างาม เธอรู้ว่าต่อจากนี้ ครอบครัวนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกคนต้องปรับตัวตามความจริงที่เธอควบคุม เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กต๊อก แต่สำหรับแม่ ทุกวินาทีคือชัยชนะ และทุกคนในบ้านรู้ดี ว่านับจากวันนี้ แม่คือผู้กำหนดทุกสิ่งอย่างแท้จริง